งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
อาทิตย์เคลื่อนเลื่อนลอยคอยให้คำ เปรียบเหมือนคำว่าเกษียณเวียนมาถึง เมื่อผลงานผ่านพ้นไปให้คำนึง ความลึกซึ้งจึงเอากลอนอำลา เคยเคียงคู่เพื่อนร่วมงานเหมือนบ้านใหญ่ เมื่อจากไปให้คิดถึงคะนึงหา ตลอดปีตลอดไปไม่โรยรา ครูสมใจท้าวพาคือไม้งาม ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุข หาใครเหมือน เกียรติภูมิจงปรากฏเป็นหลักเรือง คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูสมใจ ท้าวพา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกม่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง คุณครูสมใจ ท้าวพา เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่สิบ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู บิดาชื่อ นายใบ กัปปะโก มารดาชื่อ นางอ่อนตา กัปปะโก คุณครูสมใจ ท้าวพา มีพี่น้องรวมกันห้าคน โดยตนเป็นบุตรคนที่สอง ชีวิตครอบครัว สมรสกับคุณครูสนอง ท้าวพา มีบุตรธิดาสองคนคือ หนึ่ง นายสุรวัฒน์ ท้าวพา สอง นางสาวสุจารี ท้าวพา ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านขาม ชุมชนขามธาตุวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร จบระดับชั้นประกาศนียบัตรการศึกษา วิทยาลัยครูอุดรธานี ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติด้านการทำงาน บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านโคกม่วย และได้เกษียณอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกม่วย รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี
สุขเสมอมันเสมือนมันเครือเก่าคุณครูยายเฮานั่นท่านสิเกษียณแล้วเด้อมาเฮามาเว้าอวยพรให้ท่านเด้อพี่น้องเอ้ย
ชีวิตต่อแต่นี้ให้มีตั้งแต่ความสุข อันหมู่มวลความทุกข์อย่าสิมีมาใกล้ อันโรคาไข้หวัดไอ ให้ไกลห่าง ให้พบความก้าวหน้าเจริญขึ้นบ่ถอย
ให้เป็นสาวส่ำน้อยห้าร้อยปีก็ยังสวยคือเก่า บ่มีวันแก่เฒ่าผู้บ่าวหุ้มฮักแพง ความแข็งแรงคงมั่นบ่มีวันแปรเปลี่ยน จนเกษียณร้อยครั้งยังสวยเฟี้ยวฟรุ้งฟริ้งดั่งฝัน อายุยืนยาวมั่นพันปีศรีสง่า สุขอยู่ในกายหล้ามาโฮมเจ้าซุมื้อ นอนหลับนั้นได้เงินพันเงินหมื่น ตื่นขึ้นได้เงินเต็มห้อง ทองเต็มบ้านเด้อ สาธุ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่ม เทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไป
ปฏิ ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ทำตาม
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน